ผู้ทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับ
อุปาทะ อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
วัดสิงห วัฒนารามวัดทรงหนึ่งรูปเป็นองค์ที่14นะครับเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ คุณพ่อหวังทองบุญมาผู้วายชน 2คุณพ่อวังพ่อใหญ่วังทองบุญมาเสียชีวิตแล้ว 3คุณแม่นวลทองบุญมา 4คุณแม่เล็กทองทราย 5คุณพ่อวิทูลทองบุญมาเสียชีวิตแล้ว 6คุณพ่อบรรจงทองบุญมาเสียชีวิตแล้ว 7คุณสมประสงค์ทองบุญมา 8คุณ ในชีวิตคุณพ่อหวังทองบุญมาท่านได้ ดำเนินการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนประชาบาลบ้านซ่งนะครับ หลังจากนั้นเมื่อจบชั้นศึกษาปีที่ 4 แล้วได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบเกณฑ์ทหารเป็นทหารประจำการเป็นเวลา 2 ปี เมื่อปลดประจำการแล้ว ก็ได้ทำการบวชเป็นเวลา1 พรรษานะครับที่วัดบ้านซ่ง นะครับหลังจากนั้น เมื่อลาสิกขาบทนะครับท่านได้สมรส กับนางทองรัตน์ทองบุญมา มีบุตรด้วยกัน5 คนดังนี้นะครับทองบุญมาเสียชีวิตแล้ว 4นายสังเวียนทองบุญมาเสียชีวิตแล้ว คงสำคัญหมายในใจมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิต ทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาขอบคุณครับเรียนเชิญนั่งครับ บาง สกุลขอกราบเรียนเชิญครับ ทางเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบพระคุณครับ ประธานฝ่ายสงฆ์ในการประชุมเพลิงขอ ก็วันนี้ ความไว้ใจและจุดประชุมเพลิงแล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบยังไงได้วางแน่นอน ก่อน3 โมงแน่นอนครับ นะครับ ตอนนี้เวลา 13:35 น.
นะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานพิธีเผาศพนะครับ คุณพ่อหวังทองบุญมานะครับ ที่วัด บ้านซ่งนะครับ ก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ของหมู่ที่1บ้านซ่งนะครับ ท่านได้เสียชีวิตลงนะครับ แล้วก็มี ญาติพี่น้องนะครับ ในตำบลย่านรีนะครับ ได้มาร่วม ฌาปนกิจศพนะครับ ของคุณพ่อหวังทองบุญมานะครับ วันนี้ก็แสดงความเสียใจนะครับ ของครอบครัวนะครับ คุณพ่อหวัง
ทำสร้างบ้านให้นะครับคุณพ่อหวังทองบุญมาท่านดีใจนะครับท่านก็เลยได้เสียชีวิตไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเราขณะนี้นะครับ เรากำลังระดมแต่หรือมูลนิธิสัจ นะครับได้เลยนะครับเราจะมีการบริจาคอยู่นะครับโดยที่ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นทางคม จะเป็นการฟื้นฟูในช่วงสุดท้ายให้กับคุณแม่ทองรักเนื่องจากว่ามีการคุยกันไปเรียบร้อยนะครับในการกิจกรรมฟื้นฟูหลังจากสภาพจิตใจของคุณแม่ทองรักนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อคนที่มาในงานของตาหวังนี่เด้อ
ขอบคุณแขก กันที่มาในงานทุกๆคนเด้อขอบคุณอะไรให้อยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทองทำมาหากินขึ้นถูกหวยถูก รวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อ